สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเสี่ยแดงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ หน้าเว็บ Ts911 หรือว่านะครับวิธีการเอาเงินเข้าออกคาสิโน เอาเงินเข้าออกคาสิโนนะครับ เข้ามาแล้วครับหน้าตาเว็บไซต์ของเราจะเป็นอย่างนี้ครับ กดไปเลยครับคำว่าคาสิโนสดนะครับ กดไปเลยครับ ในมือถือกับในคอมเหมือนกันหมดครับ อันนี้คือนะครับ2คาสิโนที่ผมจะใช้นะครับเล่นบ่อยที่สุด เวลาที่ผมนำเล่นผมจะใช้ SA Gaming นะครับ เราจะกดไปเลยครับคำว่าการโอนนะครับ ทุกครั้งที่เราเวลาที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องเอาเงินเข้าออกเข้าคาสิโนก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะเอาเงินเข้าคาสิโนแค่ 10,000 บาทนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการเอาเงินเข้าคาสิโนนะครับ แล้วเรากดเริ่มต้นไปได้เลย กดเริ่มต้นไปได้เลยนะครับ แล้วเราจะเด้งเข้ามาหน้า SA เลยนะครับ เราจะเด้งเข้ามาหน้า SA Gaming เลย เห็นปะมันจะเด้งเข้ามาหน้าแบบนี้เลยนะครับ รอมันโหลดสักครู่หนึ่ง แล้วมันจะขึ้นยอดเงินให้เรา 10,000 บาทนะครับ มันจะขึ้นยอดเงินให้เรา 10,000 บาทแบบนี้นะครับ 10,000 บาทแบบนี้ เวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเราเล่นไปแล้วนะครับ เล่นไปบวกไปบวกไปเหลือเท่าเดิมนะครับ กดออกไป ทุกครั้งเวลาที่เราเล่นเสร็จเรากดการโอนยอดนะครับ การโอนนะครับ ถ้าเรากดเอาเงินออกก่อน โยกเงินออกก่อนนะครับ กดโยกเงินออกก่อน ทำไมผมถึงให้ทำแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่คุณเล่นเสร็จใช่ป่ะ เวลาจะถอนเงินได้กำไรมาแล้ว กดยกเงินออกซะ ไม่งั้นนะครับ เวลาคุณแจ้งถอนแอดมินจะไม่ถอนให้คุณนะครับ เพราะเงินหน้าเว็บมันจะไม่ขึ้นให้ มันจะเงินที่เราบวกมา มันจะอยู่ในคาสิโน ทุกครั้งเวลาที่เล่นเสร็จนะครับ กดถอนเงินออกมาด้วยนะครับ เหมือนกันทุกคาสิโนครับ ทั้งเซ็กซี่ ทั้งเกมฮอลนะครับ ทั้งดูลักนะครับโก เหมือนกันหมดทุกคาสิโน ต้องเอาเงินออกทุกครั้ง เอาเงินเข้าทุกครั้งเวลาที่เราเล่นคาสิโนนะครับสำหรับใครที่นะครับมียอดสงสัยอะไร มีสงสัยอะไรสามารถทักมาสอบถามปรึกษาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่เล่นเองนะครับ ขอให้บวก ขอให้เฮงรวยๆเป็นพันเท่านะครับ เป็นร้อยเท่าเลยนะครับ เจอกันนะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ